สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปู กนกวรรณ จัดใหญ่ให้สามี ถอยรถป้ายแดงตอบแทนเด๋อ ดอกสะเดา เอาไว้ขับไปจ่ายตลาด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ฝ่าฟันมรสุมชีวิตมาด้วยกันมากมายสำหรับคู่ของปู กนกวรรณ และดาราตลกชื่อดังเด๋อ ดอกสะเดา ที่จับมือร่วมชีวิตคู่กันมานานหลายสิบปี ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับความงาม มีการผลิตครีมดูแลส่วนต่างๆในร่างกายจนขายดิบขายดี มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาด และหลังจากที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากอย่างในทุกวันนี้ เธอก็ไม่ลืมคนข้างกายที่ดูแลกันมา อย่างสามีสุดที่รักเด๋อ ดอกสะเดา ตอบแทนความดีของสามีด้วยการถอยรถหรู BMW ป้ายแดง ให้สามีโดยมีการโพสต์ภาพรถหรูใน Facebook พร้อมข้อความเล่าว่า ปูมักจะได้ยินคนพูดว่า ปูโชคดีที่ได้พี่เด๋อมาเป็นคู่ชีวิต มีเพียงพี่ตือ ที่เวลาเจอกันจะพูดกับพี่เด๋อว่า พี่เด๋อโชคดีที่ได้ปู พี่เด๋อจะหาเมียแบบนี้ได้ที่ไหน เที่ยวก็ไม่เที่ยวอยู่แต่บ้านขยันหาแต่เงิน พี่ตือยังคงเชียร์ปู ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ปูขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ที่หาอาหารให้ปูกินทุกวัน คุณพูดแค่ว่ากลัวปูจะหิว ปูแจกลูกค้าไปเป็นล้านแล้วสำหรับคุณแค่นี้เล็กน้อยค่ะ เอาไว้ไปจ่ายตลาดนะคะคุณ ปูรออาหารจากคุณทุกเช้า ขอบคุณที่ดูแลปูนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะ